จังหวัดชลบุรีค่ะ ท้องฟ้านี่ก็รู้สึกว่าจะมีเมฆ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นอากาศขมุกขมัวนะคะ ท้องฟ้ายังไม่เปิดก็จะเป็นช่วงจอแจนะเพื่อนๆทุกคนก็กำลังจะ ออกเดินทางกันนะคะ ไป ทำมาหากินกันนะคะ รักๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้จนจบค่ะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ท้องฟ้านี่ก็รู้สึกว่าจะมีเมฆจะเป็นช่วงจอแจนะเพื่อนๆทุกคนก็กำลังจะ ออกเดินทางกันนะคะ ไป ทำมาหากินกันนะคะ ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆมาโปรด เนี่ยค่ะเพื่อน เพราะว่ามัน น้ำมันหมุนเวียนไม่ทันเนาะ ก็คือ จะขังแบบนี้นะคะ ถ้าตกมาทุกวันก็จะขังอย่างเงี้ยตลอด <laughs> ยังไม่เห็นตะวันนะคะ เริ่ม มีเมฆหมอกมาบังหน่อยเนาะนะคะ อันนี้พี่เล็กก็ถ่ายทำอยู่ที่พานทองนะคะ ก็จะเป็นช่วงจอแจเนาะเพื่อนๆทุกคนก็กำลังจะ ออกเดินทางกันนะคะ ไป ทำมาหากินกันนะคะ รักๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้จนจบค่ะบรรยากาศนะคะ ของวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตะวันจะขึ้นตรงนี้นะคะ ตะวันจะขึ้นตรงนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ เมฆเป็นหย่อมๆนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ เมื่อคืนฝนตกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นอากาศขมุกขมัวนะคะ ท้องฟ้ายังไม่เปิด อันนี้พี่เล็กก็เตรียมตัว เตรียมของใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เพียงแต่ว่ารอให้ท่านอาจารย์มานะคะ พระท่านแดดจะร้อน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ารับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนบ๊ายบายค่ะ แต่ว่าถ้ามีแดดมีอะไรเขาก็จะแห้งนะ น้ำก็จะแห้ง เดี๋ยวก็ซึมลงดินกันนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆก็คือออกไปทำงานนะคะ พี่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้ดูกันเนาะ ยามเช้าๆน้ำขังต้นไม้เนาะขังต้นไม้กลัวต้นไม้จะเน่าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันหมุนเวียนไม่ทันเนาะ ก็คือ จะขังแบบนี้นะคะ ถ้าตกมาทุกวันก็จะขังอย่างเงี้ยตลอด น้ำขังต้นไม้เนาะขังต้นไม้กลัวต้นไม้จะเน่าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็นี่ค่ะฟ้ากำลังจะมาแล้วนะคะ ตะวันกำลังจะมาแล้ว แต่ว่าก็ยังมีเมฆหมอก ปิดอันนี้พี่เล็กก็เตรียมตัว เตรียมของใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เพียงแต่ว่ารอให้ท่านอาจารย์มานะคะ พระท่านเอกเป็นหย่อมๆนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ เมื่อคืนฝนตกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ <laughs> หลับแบบหลับสนิทเลยเนาะ หลับสนิทมากมาย ฝนตกตอนไหนไม่รู้เลยค่ะ ก็คือออกไปทำงานนะคะ พี่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้ดูกันเนาะ ยามเช้าๆ ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆวันนี้เป็นอากาศขมุกขมัวนะคะ ท้องฟ้ายังไม่เปิดคุณแฟนเขาก็วิทน้ำนะคะ เพราะว่าแต่ว่าถ้ามีแดดมีอะไรเขาก็จะแห้งนะน้ำก็จะแห้งเดี๋ยวก็ซึมลงดินกันนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆมาโปรด เนี่ยค่ะเพื่อน เพราะว่ามันก็คือออกไปทำงานนะคะ พี่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้ดูกันเนาะ ยามเช้าๆก็คือออกไปทำงานนะคะ พี่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้ดูกันเนาะ ยามเช้าๆแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันก็น่าจะแดดร้อนนะคะที่เนี้ย ตรงมาโปรด เนี่ยค่ะเพื่อน เพราะว่ามันบังอยู่นะคะ ที่บ้านเพื่อนเป็นไงกันบ้าง ก็คือออกไปทำงานนะคะ พี่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้ดูกันเนาะ ยามเช้าๆ แต่ว่าถ้ามีแดดมีอะไรเขาก็จะแห้งนะน้ำก็จะแห้งเดี๋ยวก็ซึมลงดินกันนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆ แต่ว่าถ้าเป็นกลางวันก็น่าจะแดดร้อนนะคะที่เนี้ย ตรงแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันก็น่าจะแดดร้อนนะคะที่เนี้ย ตรง ก็มีน้ำ ขังนองอยู่ค่ะ <laughs> น้ำก็เมื่อคืนพี่เล็กนอนหลับไม่รู้เรื่องเลยเนาะเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าถ้ามีแดดมีอะไรเขาก็จะแห้งนะน้ำก็จะแห้งเดี๋ยวก็ซึมลงดินกันนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆมาโปรด เนี่ยค่ะเพื่อน เพราะว่ามันน้ำขังต้นไม้เนาะขังต้นไม้กลัวต้นไม้จะเน่าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จังหวัดชลบุรีค่ะท้องฟ้านี่ก็รู้สึกว่าจะมีเมฆแต่ว่าถ้ามีแดดมีอะไรเขาก็จะแห้งนะน้ำก็จะแห้ง เดี๋ยวก็ซึมลงดินกันนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆ อันนี้พี่เล็กก็เตรียมตัว เตรียมของใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เพียงแต่ว่ารอให้ท่านอาจารย์มานะคะ พระท่านค่ะท้องฟ้ายังไม่เปิดนะคะพี่เล็กก็ มา ถ่ายทำเนาะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูรับชมบรรยากาศ หลับแบบหลับสนิทเลยเนาะ หลับสนิทมากมาย ฝนตกตอนไหนไม่รู้เลยค่ะ บังอยู่นะคะ ที่บ้านเพื่อนเป็นไงกันบ้าง ก็คือออกไปทำงานนะคะ พี่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้ดูกันเนาะ ยามเช้าๆ เมฆเป็นหย่อมๆนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ เมื่อคืนฝนตกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นอากาศขมุกขมัวนะคะ ท้องฟ้ายังไม่เปิดน้ำขังต้นไม้เนาะขังต้นไม้กลัวต้นไม้จะเน่าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ ก็มีน้ำ ขังนองอยู่ค่ะ <laughs> น้ำก็เมื่อคืนพี่เล็กนอนหลับไม่รู้เรื่องเลยเนาะเพื่อนๆ <laughs> เมฆเป็นหย่อมๆนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ เมื่อคืนฝนตกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ ของวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตะวันจะขึ้นตรงนี้นะคะตะวันจะขึ้นตรงนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือออกไปทำงานนะคะ พี่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้ดูกันเนาะ ยามเช้าๆน้ำขังต้นไม้เนาะขังต้นไม้กลัวต้นไม้จะเน่าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มาโปรด เนี่ยค่ะเพื่อน เพราะว่ามันเมฆเป็นหย่อมๆนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ เมื่อคืนฝนตกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงจอแจเนาะเพื่อนๆทุกคนก็กำลังจะ ออกเดินทางกันนะคะไป ทำมาหากินกันนะคะน้ำขังต้นไม้เนาะขังต้นไม้กลัวต้นไม้จะเน่าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เมฆเป็นหย่อมๆนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ เมื่อคืนฝนตกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็คือออกไปทำงานนะคะ พี่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้ดูกันเนาะ ยามเช้าๆน้ำขังต้นไม้เนาะขังต้นไม้กลัวต้นไม้จะเน่าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า